ใส่ท่อใหม่ครับเสี่ยกอล์ฟ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยแจ็ค ดั้มซิ่ง ลื่นลื่นลื่น ฝนตกครับถนนลื่น โอ้ เกือบตกทางครับเสี่ยกอล์ฟ เหลือนิดเดียวครับนี่พี่น้อง เสี่ยกอล์ฟครับ เกือบร่วง ครับรถใหม่เสี่ยกอล์ฟครับนี่ คันนี้เอามาน่าจะสี่สิบกว่าครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะสี่สิบ ต้นๆครับ แต่ว่าเอามาฟิตเครื่องใหม่ครับ นี่ครับสภาพ
นั่งมันจะ
ตามนี้เลยแต่ว่ากันชนซื้อใส่ใหม่นะครับนี่กันชน กันชนเตรและปลายท่อครับ
บอยอ่ะ หนักรถ ฮะ นี่หนักน้ำแข็ง น้ำแข็งมันหนัก พี่นุชเปิดไฟไว้ทำไม
นะครับ ใช้ดินจด ทานข้าวเช้าครับในวันนี้ <coughs> เดี๋ยวพาไปชมปลาย ปลายเฟสใหม่เสี่ยกอล์ฟครับนี่
ถอยยังไงคนอื่นไม่ใช่
นี่ครับนี่ นี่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 
ไปใส่น้ำแข็ง
นี่ครับ ปลายสี่นิ้วครับนี่
ที่หนึ่งอยู่
เฟสสอง
ขนาดเขาไม่มีคน เชื่อเลยครับ
สวยงามมากเลยครับนี่ กระบะทำมาใหม่ครับเสี่ยกอล์ฟ พี่ก๊อฟ คันนี้เอามาเท่าไหร่นะ ตอนเอามาน่ะ ห้าสิบ โอ้ขออภัยครับ เอามาอยู่ห้าสิบครับนี่ <laughs> แต่ว่า เขาลดให้ครับ เหลือสี่สิบประมาณ สี่สิบแปดครับ เครื่องหลวมครับเขาลดให้สองหมื่นเอาเงินมาฟิตเครื่องใหม่ครับ สภาพสวยเลยครับคันนี้ ตอนนี้ก็ฟิตเครื่อง พร้อมใช้งานแล้วครับ โอเคครับ ฝากไว้ที่รถเสี่ยก๊อฟ ขออนุญาตไปรับทานข้าวกันครับ <laughs> โอเคครับพี่น้องฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ